Friend Zone เนี่ยก็จะบอกได้เลยว่ายังคงตราตรึงฝั่งเม่นเนาะยังจะมีฝั่งคุณตีตีเขาด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวไปเจอเขากันเลยดีกว่านะครับอาปุ๊ปิยมาศและรัศมีแข ขบวนเขาก็มาตั้งรออยู่แล้ว ไหน อยากเจอกับเขาทั้งคู่หรือยังขอเสียงหน่อยจ้า สวัสดีครับตีตีสวัสดีแม่นด้วยลูก พี่พี่บิวเกน
หนีห่าวค่ะ
หนีห่าว อัวก็พูดตรงๆ เห็นภาพแบบนี้อัวก็สบายใจ
ทำไมล่ะพี่อ๋อง
ก็มันดูแบบเนาะเดินมาด้วยกันมีขบวนขบวนอะไรมันดูแบบ เป็นไงทุกคนเป็นไง มันเลิศนะครับ เอาล่ะ ถามทั้งคู่เลยวันนี้บอกเลยนะครับว่านี่เป็นหนังเรื่องแรกที่ทั้งคู่เนี่ยโคจรมาเจอกันด้วย ถามบิวกิ้นก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมครับ หนังเรื่องแรกของเราสองคนวันนี้เนี่ยจะได้ออกสู่สายตาสาธารณชนแล้ว
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากเพราะว่าเราสองคนนี่จริงๆแล้วเหมือนเหมือนอยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ได้แสดงด้วยกันนานแล้วครับนานแล้วแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
ครับ อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็มีความพิเศษหลายๆอย่างที่มันอยู่ในหนังทั้งผมแล้วก็พีพีเราก็เตรียมตัวแล้วก็ได้อะไรหลากหลายมากครับ
จ้ะ ครับ อืม ครับผม พีพีนะครับ ตื่นเต้นกว่าเขาไหมเพราะนี่เรื่องแรกเลยนะของเราเนี่ย
ตื่นเต้นเพราะหนูต้องมาประกบแบบพระเอกหนังพันล้าน
เฮ้ย
หนูก็รู้สึกประหม่าใจ
ครับ
แต่ว่า
แล้วเวลาประหม่าเราทำไง ประหม่าเราทำไง
ก็จะตื่นเต้นก็จะกลัว
อ้าว
แต่เขาก็ชอบมากอดหนูไง
ไอ้
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
<laughs> ก็ตื่นเต้นเพราะได้ข่าวว่าเรื่องนี้มาเกือบครบเลย
ครับ
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงมาเกือบครบแล้ว
สลิงมาเต็มแน่นอนครับผม
เต็มแน่นอน
แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้คือบอกเลยว่าเยอะมากๆแน่นอน
ครับ โอเค
ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใสเสมอไป
ครับพี่แอนนาเป็น
อ่ะพี่แอนนาด้วยนะครับ
มาด้วยนะครับเป็นสินแสนะครับ
ครับผม
ก็จะมีพี่อาจารย์ตุรงค์ครับ
อ่ะคุณอาอาจตุรงค์
ครับ ก็เป็นตัวละครชื่อเสี่ยโจ้เป็นหัวหน้าแก๊ง
ครับ ก็เรียกว่าเต็มที่เลย
ครับ
เรา
มีตัวตัวละครลับที่ถ้าใครดูแล้วก็อยากให้ช่วยกันเก็บไว้ด้วย
ปิดไว้หน่อย
อ่า
ดีกว่า
อย่าเพิ่ง spoil กัน ขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งครั้งนะครับ ซองแดงแต่งผีวันนี้กาล่าพรีเมียร์เข้าจริง ยี่สิบ มีนาคมอย่าลืมไปชมกันให้ได้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับรบกวนทุกท่านอยู่กับอ๋องบนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับอ๋องจะขอเรียนเชิญผู้บริหารจากค่ายมองกล้องตรงกลางก่อนเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
เป็นเฮดแล้วก็อยู่โรงแรมเขาดีสุดท้ายแล้วเขาต้องให้เราเราสองคนให้ไปก่อนแล้วก็พี่อาร์ตไปโทรมาหาเราแต่ของเราหลังผมไม่รู้ว่ายังไงผมไม่ไม่ไม่ได้
ครับสวัสดีครับทุกคน
ที่ค่ะ ซองแดงแต่งผีวันแต่งแล้ววันนี้
ครับ
เป็นไงบ้างพี่โต้งกับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็โปรเจกต์นี้เริ่มมาจากการเห็นหมูบิวกิ้นพีพีครับแล้วก็เขาก็ เปิดทุกช่องให้ผม <laughs> เต็มที่มากครับวันนี้ก็ได้ฉายแล้วก็
อืม
อืมเฮ้ยเซล
ตื่นเต้นมากเลย
เมื่อกี้พี่โต้งพูดบนเวทีว่าตอนที่ทำ production น่ะเห็นแล้วอยากจะฉายเร็วๆเลย
ใช่ครับ
ทำไมมีมันมีความรู้สึก moment นี้ฮะ
เพราะเหมือนแบบทุกคนมันแบบ ใส่เต็มสุดๆนะฮะแล้วมันเรารู้สึก หนังมันเหมือน จะระเบิดอะทะลักอะ <laughs> อยากให้มันฉายเร็วๆจริงๆเพราะมันผมรู้สึกมันสนุกมาก
อ่า อันไหนอันไหนที่ทำให้พี่หมูมั่นใจว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันสนุกมากที่พี่โต้งมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้สนุกมาก
มันเหมือนทุกคนมันได้เปิด ช่องใหม่ๆทดลองอะไรทำอะไรเยอะมากแล้วก็เหมือนหนังมันมีลูกบ้าเยอะดีครับเราอยากอวดเร็วๆฮะเป็นเป็นเหมือนอยากอวดของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
นะ อ่า
อ่ะพี่หมูยังไงอ่ะพี่หมู
เป็น feel นั้น
ครับ
อย่างนั้นไหมฮะ
เป็นคนขี้อวดเหรอครับพี่
เขาอวดของ
ขี้อวด
อ๋อ
พี่โต้งบอกว่าเป็นคนอยากอวดของเยอะ
ครับโอ้
<laughs>
จัดเต็มครับเหมือนกับต้นฉบับเขาก็มีมุกมีอะไรต่างๆเราก็ประเคนมุกผสมประสานรวมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ก็เลยได้เห็นทั้งสองคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะฮะที่
อ่าฮะ
รู้สึกว่า dynamic ครับหมายถึงว่ามีทั้งความ
อืม
comedy มีทั้งความซับซึ่งมีมีหลายเฉดมากๆเลยครับ
อืม อ่าฮะ
อืม
เคมีทั้งนักแสดงทุกคนรับส่งกันดีไหมฮะพี่หมูในฐานะผู้กำกับ
ครับก็โชคดีว่าทุกท่านแบบมือโปรมากๆกันมาอยู่แล้วด้วยฮะพอมารวมกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่เป็นเซตนี้ครับทุกท่าน
อ่าฮะ อ่ะกิ้นกับพีครับ
ครับ
ก็ปล่อยของมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมในเรื่องนี้
ก็ปล่อยของเยอะ สลิงในคอนเสิร์ตกับสลิงที่นี่คล้ายๆกันเลย
อ๋อเหรอเยอะเยอะพอกันเลยเหรอ
โหนมากแบบโหนพอกันแต่แค่ไม่มีตีลังกา
เออ เออ
ก็ก็แบบมีเอฟเฟกต์เยอะมากครับ แล้วก็มุกต่างๆเนี่ยพี่ว่าน่าจะชอบกัน เพราะว่ามันมีความแบบปรับจากเวอร์ชันต้นฉบับมาเป็นแบบมุกสไตล์ไทย แล้วก็อย่างเนี่ยได้เห็นแม่อย่างเงี้ย
อืม
แม่ก็แบบว่าที่สุด
โอ้ขอบคุณค่ะคุณลูก น่ารักมาก ลูกลูกสองคนน่ารักมาก
แล้วกับกิ้นเราเป็นไงบ้างฮะเคมีกับกิ้นเรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่
เคมีใช่ไหมครับ เคมีเป็นไงคะ
ก็
อ่ะไอ้มันเดี๋ยว
smooth ดีครับ
อ่า
ไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรนะฮะ
ไม่เข้าใจ สมมุติยังไง
เดี๋ยว ต้องไปดูในโรงไงครับถ้าอยากรู้ว่า
เออ
smooth ยังไงอ่า
เออเออเออใช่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 
อ่ะแม่นเป็นยังไงกิ้นสำหรับตัวละตัวละครนี้
ผมผมสนุกมากเลยนะกับกับกับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ น่าจะเป็นงานที่แบบมิติในการทำงานแบบมากที่สุดงานหนึ่งเลยครับหมายถึงว่าทั้ง
หลากหลายมาก
ใช่ครับทั้งทั้งทั้งการทำการบ้านหรือว่าการการสร้างตัวละครหรือการเตรียมตัวในการไปออกกองแต่ละคิวอะไรเงี้ยผมว่ามันโอ้โห ตอนที่มานั่ง list กันเนาะว่าหมายถึงว่ามันมีอะไรบ้างที่ที่ผมและทุกๆคนต้องต่างเตรียมตัวกันมาอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ มันดูงงมากที่ที่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในนี้มันมารวมอยู่ในหนังเรื่องเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันมันแล้วมันบูแล้วมันแบบ มิติมันหลากหลายเข้าไปถึงผมว่ามันน่าจะได้หลายอารมณ์แล้วก็ได้ได้หลายๆความรู้สึกที่มันสุดทางนู้นสุดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้เอากี่มีมดีคะเอากี่
อะไรนะฮะ
เอากี่มีมดี
มีม
มีม
กี่มีมเหรอ
พันร้อย
สัก สักสองพันผมก็โอเคแล้ว
โอ้
ไม่มักน้อยมักน้อย
อ่ะมาเอาปูภาษาตั้งต้นอยากให้หลานได้แต่งงาน
อ๋อจริงๆก็อยากให้แต่ง
อืม
ไม่ค่ะคือในเรื่องเนี้ย มันเป็นความใกล้ชิดระหว่าง พีพีนะคะอาติตีเนี่ยกับอาม่า ซึ่งมันเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นอะไรด้วยพูดกันได้ทุกเรื่อง แล้วทีนี้มันเกิดที่เขาตายไปก่อนหรือที่เขาความหวังเขาคืออยากจะแต่งงานมากมันสนุกตรงที่ว่าเราไปทำให้มันเกิดเรื่องว่ายังไงเขาตายไปแล้วเขาก็จะต้องต้องแต่งงานไงใช่ไหมคะเพราะนั่นก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องหาเจ้าบ่าวเรียกเจ้าบ่าวคนนี้มันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยอำนวยความสะดวก
ไม่อำนวยความสะดวกใช่ไหม
มันก็เป็นเรื่องราวน่ารักอารมณ์ จ้ะก็ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยเกิดความหลากหลายมากเลย มันมันเราว่ามันเป็นหนังที่น่ารักนะคะแล้วดูแล้วสนุกด้วยดูแล้วมันมีความประทับใจด้วยอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะเรื่องจริงนะคะอายุเยอะแล้วไม่โกหก นะคะก็ก็เดี๋ยวไปดูเอากันแล้วกันพูดไปเดี๋ยวมันไม่สนุก
แต่เบื้องหลังการทำงานสนุกใช่ไหมแม่
สนุกมากเลยนั่งสับประงกก็มีเพราะตีสามก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่ได้ร่วมงานกับคนรุ่นใหม่ไงแล้วโดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์อย่างสอง
พี่รัศมีแข
ผมไม่ใช่
ด้วย
นี่รุ่นเก่าแล้ว
ไม่เก่าไม่นี่เก่าแล้วนี่ล่ะ
กูแยกออกไปเนี่ยคนไหนพีพีคนไหนพี่แขนเนี่ยสวยเหมือนกันเลย
แยกไม่ออกก็แค่พีพีเกาะช้างค่ะ
เสียดายไม่ได้เจอนะไม่เนาะไม่ได้เจอกันเนาะ
ได้ไหมคะได้เจอ
อ่ะก้อยค่ะก้อยค่ะนาตำรวจหญิงค่ะ บอกหลายที่บอกเป็นหลายตัวเลย
หนูว่ามันเป็นเรื่องที่มีเซอร์ไพรส์เยอะ เอาจริงๆอย่างคนไม่ได้มาที่ลุงลงคือก็ว่าเป็นกองที่อารมณ์เยอะแต่หลักๆคืออารมณ์ดีคือทุกวันที่ไปถ่ายก็ว่ามันมีความสนุกแล้วความสุขที่ไปถ่ายลุงลงพี่เอสแล้วจริงๆมีตัวละครลับที่อยู่ในเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ดู ก็เชื่อว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ครบรส
ก็คือพี่หมูแต่งหญิง
เป็นเป็น เป็นไปได้เป็นไปได้
อ๋อ
แต่คุณพี่หมูแต่งจริงไหมไม่รู้แต่คุณอะแต่งเยอะมาก
แต่งไปแล้ว
เยอะอะไรคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรปลอมตัวเปลี่ยน character เนี่ยก็จะได้เห็น
แต่คุณก็ไปกับเขาด้วยนี่
ก็เปลี่ยนไปด้วยกัน เน้นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนโลค่ะ
อาแขกอ่ะมาดูไปฝั่งนู้นเลยแขก
อ่ะก็อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้จริงเรารีเมคอะเนาะอย่างที่ทราบกัน นี่ก็ดูหลายรอบแล้วเหมือนกัน original แต่แค่ teaser เองเซอร์ไพรส์แขเหมือนกัน ว่าทำด้วยโอ้โหทีมงานเอามาทำเป็นแบบว่าคือ เราเราพอเราดูเวอร์ชั่น พี พี Billkin แล้ว เรานึกถึงเวอร์ชันนั้นไม่ได้เลย เป็นเวอร์ชั่นที่แบบของ พี พี Billkin จริงๆ แล้วส่วนตัวแขเองก็พี่หมูให้มาเล่นบูนะคะ เรื่องนี้ก็งงเหมือนกันหลังจากที่เราเนี่ยอ่อนแอตัวเล็ก แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วกลับมาให้เราเล่นบูซึ่งมันมันมันขัดกับตัวแขมาก
แต่เรื่องนี้พี่แขกเป็นนางเอกนี่
ฮะ
อ่า
เราอะนางเอกเออเออ
นี่ใครเป็นใครแยกไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย
ฮะ
มันแยกไม่ออกแล้วบางทีพีพีกับ
สวยไปทั้งคู่เลย
เกาะตะรุเตาค่ะพี่พีค่ะเมื่อกี้ไปเกาะช้างแล้ว
เปลี่ยนชื่อเลย อ่ะสุดท้ายแล้วพี่โต้งฝากแล้วกันครับแบบจะได้ดูกันแล้วยี่สิบนี้
ครับ ครับ ก็เป็นงานที่โหทุกคนเต็มที่จริงๆนะครับพูดพูดแล้วซ้ำๆ <laughs> ก็คือสนุกมากครับแล้วก็อยากอยากหวังว่าทุกคนจะ enjoy และมีความสุขกันครับมีเป็นหนังที่หลายรสชาติมากๆ ก็หลายคนอาจจะมองว่าเป็นหนังแบบจิ้นหรือเปล่า แต่จริงๆมันหลายรสชาติมากแล้วก็เหมาะกับทุกคนเลยครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับอยากให้ไปมีความสุขกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แจ้ง